แอน-ภัททิราเมียชาคริตช็อตนี้ผมฟูไม่เป็นทรงแต่ชาวเน็ตโฟกัสหน้าสด สวยจริงไม่ต้องปรุงแต่ง เพราะที่ผ่านมาต้องทุ่มเทเวลาให้กับการดูแลธุรกิจครอบครัวทั้งเข้าไร่เข้าสวน แถมยังต้องเตรียมออเดอร์ผลไม้ส่งลูกค้า จนแทบจะไม่มีวันให้หยุดพักผ่อน ล่าสุดแอน-ภัททิราภรรยาของชาคริตแย้มนามพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่ และคุณแม่สุดที่รักของน้องโพก็ได้มีโมเมนต์ชิลๆกับเขาสักที แถมงานนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ลืมที่จะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ ที่ติดตามอินสตาแกรม @monkeyann_9 ได้หายคิดถึงด้วยการนำเอาภาพถ่ายมุมน่ารักน่ารักพร้อมกับแคปชั่น ซึ่งเผยให้เห็นภาพของแอน-ภัททิราขณะกำลังนั่งผมฟูอยู่บนที่นอน โดยมีน้องโพกำลังนอนหลับสนิทอยู่ข้างๆ แต่งานนี้นอกเหนือไปจากความน่ารักของเจ้าตัวที่แฟนๆต่างเข้ามาชื่นชมแล้ว อีกหนึ่งหัวข้อที่หลายคนอดพูดถึงไม่ได้ นั่นก็คือผิวหน้าไร้เมคอัพของแอน-ภัททิราที่ยังคงไว้ซึ่งความใสและความสวย ชนิดที่ว่ามองยังไงก็ไม่เบื่อ จนหลายคนถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ขอเคล็ดลับรัวๆกันเลยทีเดียว ขอขอบคุณภาพ monkeyann_9 ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ